สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะจ๊ะ ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะพาทุกท่านไปรีวิวหนังสือจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีชื่อขนาดที่ค่อนข้างยาวนะคะ แต่ว่าเราอ่านไปแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขมากกับหนังสือเล่มนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร แม้จะเป็นเรื่องราวแบบขั้นต้นตั้งต้นเนี่ยมีเรื่องอาหารเหมือนจะนิดหน่อยนะ เป็นเรื่องของแบบสภาวะทางจิตใจ แต่พออ่านไปแล้วโอเค มีเรื่องอาหารเพิ่มเติมขึ้นนะ มันทำให้รู้สึกอิ่มอร่อยมากกับหนังสือเล่มนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นั้นมีชื่อว่าน้ำผึ้งหวานในวันนั้น เปลี่ยนชีวิตขมๆของฉันในวันนี้นะคะ จากสำนักพิมพ์โกล ซึ่งต้องบอกว่าสำนักพิมพ์โกลในจิตใจใต้สำนึกของเรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะเป็นสำนักพิมพ์ที่มาแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็หน้าปกนี่ไม่รู้เป็นไรหลังๆมานี่หนังสือที่แบบหนังสือแปลทั้งหลายเนี่ยปกสวยทุกเล่มนะคะใครที่แบบอยากสะสมวงเล็บอันนี้ยังไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนเดิมนะ <laughs> ใครที่อยากสะสมนะเรามีความรู้สึกว่าไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็อ่ะ มาดูหน้าปกกันหน้าปกเขียนว่าหญิงสาวน้ำผึ้งและการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวที่จะทิ้งรสชาติหอมหวานปานน้ำผึ้งเอาไว้ในใจของทุกคนโอ้โหเป็นไงทุกท่านหวานปานน้ำผึ้งเดือน5นะคะหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณเทราจิฮารุนะแล้วก็แปลโดยคุณณัฐจุฑาสุวรรณรัตน์ ต้องบอกว่าหน้าปกน่ารักมากนะคะก็จะเป็นเหมือนกับ พื้น ดินพื้นหญ้านะคะแล้วก็มีแบบว่าดอกมงดอกไม้ดอกทานตะวันขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ของบ้านขนาดเล็ก ซึ่งต้องบอกว่าเป็นบ้านนะแต่เป็นบ้านที่มิใช่สำหรับคนอยู่ที่รักเป็นบ้านสำหรับผึ้งน้อยอยู่แล้วก็ออกจากแบบตัวบ้านออกมาเนี่ยก็จะมีขวดโหลวางอยู่ซึ่งประหนึ่งก็คือเป็นขวดที่จะมีน้ำผึ้งหยดลงมาแล้วก็รอเก็บเข้าไปเนาะทำกิจการเจ้าของร้านน้ำผึ้งอะไรก็ว่าไปนะคะ เรามาดูหลังปกกัน หลังปกเขียนว่า16ปีก่อนสึกาฮาระมิโดริเคยคิดว่าหากจบนะหากชีวิตจบลงในวันพรุ่งนี้ก็คงจะดี แต่ความคิดนั้นกลับเปลี่ยนไปเพราะน้ำผึ้งขวดเล็กๆจากหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่ง ปัจจุบันมิโดริอายุ30ปีลาออกจากงานและย้ายตามคนรักไปอยู่ที่เมืองอาซาโนะบ้านเกิดของเขา แต่ความฝันที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวก็พังทลายลงเมื่อพบว่าพ่อของคนรักไม่ยอมรับในตัวเธอและยังขับไล่ไสส่งเธอไปให้พ้นหน้าอีกต่างหาก หนทางเดียวที่เธอจะได้รับการยอมรับจากพ่อของคนรักก็คือการไปทวงค่าเช่าที่ดินจากคุโรเอะซุซุมุเจ้าของสวนน้ำผึ้งมาให้ได้ มิโดริจึงต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองครั้งใหญ่ และใครจะรู้ว่าน้ำผึ้งขวดเล็กๆเมื่อ 16 ปีที่แล้ว กับสวนน้ำผึ้งในวันนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้หญิงที่ไม่มีทางไป ให้กลายเป็นคนใหม่ที่ไม่มีทางยอมแพ้ได้อีกครั้ง แรงมากทุกคนนะฮะต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้สนนราคาเต็มตามปกก็คือ 280 บาท เรามาดูเลขหน้ากันไหม เลขหน้านี่ประมาณ 220 หน้า แต่ต้องบอกทุกท่านว่านะช้าก่อน ถ้าใครเตรียมจะไปงานสัปดาห์หนังสือ หรือใครเริ่มเห็นราคาปกหนังสือฉบับอื่นๆ เราบอกไปเลยว่าหนังสือน้ำผึ้งหวานในวันนั้น เปลี่ยนชีวิตขมๆของฉันในวันนี้ ราคาถูกไปเลยจ้ะ ล่าสุดนี่เราเห็นหนังสือเล่มหนึ่งโหแบบทุกท่าน 400 กว่าบาท ราคาหนังสือ1เล่มเอาพุ่งตรงบางทีไม่ใช่แค่400 เกือบจะ500 บาทแล้วนะคะสำหรับเงินเฟ้อในระยะนี้นะคะ <laughs> ก็มาฟังรายการเราก่อนได้ว่าเป็นยังไงนะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสักเล่มนะคะ ก็ต้องบอกว่านางเอกของเรานะคุณมิโดริเนี่ยจริงๆเรื่องแบบเริ่มต้นตอนที่เธออยู่ในช่วงชั้นมัธยมเนาะ ชีวิตเธอก็ดีตอนแรกๆนะในวงเล็บก็มีเพื่อนแบบเพื่อนที่ดูรักกันดีอะไรเงี้ย ไปมาจากที่รักก็คือเหมือนกับถูกเพื่อนกลั่นแกล้งคือเรื่องมันเริ่มจากแบบอารมณ์ feel แบบ feel แบบผู้หญิงชอบผู้ชายคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วผู้ชายก็แบบ ไม่ได้มาชอบเพื่อนเธอคือรุงรังมากตอนแรกนะมันก็เลยกลายว่ามันเป็นความรักแบบฉบับในวัยเด็กที่ไม่สมหวังนะแล้วก็กลายเป็นว่ามิโดริเนี่ยเป็นเหยื่อก็ถูกกลั่นแกล้งอะไรต่างๆนานาจนมีความรู้สึกว่า แน่นอนนะหนึ่งคืออยากจบชีวิตไม่อยากไปโรงเรียนแบบชีวิตสิ้นหวังแล้วแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองแบบร่างโทรม ในขณะที่เธอกำลังเหมือนกับนั่งเหม่อนะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบชีวิตนี้มันไม่โอเคเลยก็มีผู้หญิงคนนึงก็มากับเด็กน้อยนะเด็กผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เขาก็ บอกว่าอ่ะดูท่าทางเธอได้แบบไม่ค่อยโอเคนะคือใน การพูดการจาของผู้หญิงคนนี้จริงๆก็ไม่ได้ดูแบบเอาอกเอาใจมิโดริมากนักหรอกนะแต่คำพูดบางอย่างของผู้หญิงคนนี้มันทำให้รู้สึกว่า ชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านนะด้วยการกินน้ำผึ้งหยดเดียวคือเธอบอกว่าอย่างแรกเลยอันนี้เราจะสรุปใจความให้คือว่ากรุณาเราอะยังไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารักเรานะเราจะต้องแบบเหมือนทำตัวเองให้ดีอะลักษณะนั้นคือเป็นการพูดให้กำลังใจเชิงที่ดูเหมือนไม่ตั้งใจจะพูดแล้วก็มอบเหมือนกับน้ำผึ้งเอาไว้ให้เธอกินนะพอเธอได้สัมผัสรสชาติน้ำผึ้งนั้นมันเหมือนกับ เอาจริงนะมันเหมือนจุดที่คนเราแบบไม่มีความหวังในชีวิตแล้วนะคะแล้วก็ไม่อยากให้คือครอบครัวเธอก็เหมือนกับว่า ไม่เชิงจะมีปัญหาขนาดนั้นนะแต่หมายความว่าแม่เธอได้ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับน้องมากกว่าอะไรแบบเนี้ย ทำให้เธอก็คือต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง พอเรื่องมันมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเธอก็แบบไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้แต่กลายว่ามันมีผู้หญิงที่เราต้องเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ใครก็ไม่รู้เนาะเดินผ่านมาทางนี้เห็นเธอนั่งดูแบบหดเหี่ยวหมดอะไรแต่อยาก ก็มอบน้ำผึ้งให้พร้อมกับคำคมบางอย่างซึ่งคนพูดนี่ก็ดูไม่ได้แบบตั้งใจจะพูดด้วยนะแต่มันได้เปลี่ยนชีวิตของเด็กหญิงผู้นั้นนะคะให้กลายแบบเอาเว้ยต่อสู้กับชีวิตนะคะ จนกระทั่งมาสู่วัยทำงานนั่นก็คือเรื่องราวของวัยแบบเหยียบ30ละ เธอก็มีแฟนนะคะแฟนเธอเนี่ยพูดตรงๆนะไม่ได้เรื่องได้ราวก็อยู่ด้วยกันนี่แหละนะคะปรากฏว่าเธอก็แบบมีงานมีการทำปกตินี่แหละแต่แฟนเนี่ยเหมือนเป็นผู้ชายเราจะใช้คำแล้วมันจะดูโบราณไปไหมยิบยง <laughs> กล่าวคือทำอะไรได้แป๊บๆแล้วก็ไม่ใช่งานที่ต้องเรียกว่าเป็นงานประจำที่แบบโอ้โหมนุษย์ออฟฟิศอะไรกันด้วยนะบางทีอาจจะดูแบบเป็นเชิงงานพาร์ทไทม์งานในร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าทำแป๊บๆก็ต้องออก เพราะอะไรนั่นเหรอนะเพราะเป็นคนที่หยิบยงนะคะอดรนทนไม่ได้ที่ใช้ศัพท์ผิดนะใครที่เป็นมนุษย์ราชบัณฑิตนะคะก็บอกเราด้วยเนาะคือทำงานลาออกทำงานลาออกจนกระทั่งวันหนึ่งมันไม่ไหวแล้วนะผู้ชายก็บอกว่า ลาออกนะนางเอกของเรามิโดริออกอีกแล้วหรอแบบหงุดหงิดนะคือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้ชายที่อยู่กับเราเนี่ยมันไม่ได้เรื่องนะแม้กระทั่งเพื่อนรักของเราก็ยังบอกว่าเลิกเลิกไปเหอะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันนึกออกไหมคือแบบเราไม่สามารถก้าวออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เพราะว่าฉันอายุ30แล้วคืออยู่ด้วยกันมานานในความรู้สึกของเธอนะเกินกว่าที่จะแบบอ่ะเลิกกันแต่รู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้คือ เสียดายผู้ชายห่วยๆทำไมรู้นะแต่ว่าก็ทนอยู่ไปทีนี้ปรากฏว่าผู้ชายก็บอกว่าโอเค ลาออกแล้วแต่มี plan เด็ดกว่านั้นก็คือลาออกไปด้วยกันเถอะนะคะนอกจากพรากอนาคตของตัวเองนะวงเล็บของผู้ชาย <laughs> ยังจะมาพรากอนาคตของนางเอกของเราตอนแรกก็เลยคิดว่าตอนแรกที่อ่านนะคิดว่ามันก็คงไม่มีอะไรหรอกนางเอกแหมเป็นเราไม่ไปอ่ะนะผู้ชายคนนี้มาชวนไปทำไมเนาะปรากฏนางเอกบ้าจี้เว้ย ไหนๆก็เหมือนกับไม่มีอะไรจะเสียละ ตามไปด้วยกันเลยนะคะก็คือกลับบ้านเกิดของพระเอก ตามที่หลังปกที่เขียนไว้นะ ทีนี้พอไปมาเธอก็เข้าใจว่าอ่ะผู้ชายก็คงแบบ feel ขอแต่งงานอะไรเงี้ยก็คือคงจะไปอยู่แล้วก็ไปทำงาน ที่งานที่บ้านผู้ชายเขาทำอะไรเงี้ยผู้ชายก็แบบบ้านก็มีกิจการมีอะไรเงี้ยแต่ว่าแน่นอนคือมันอยู่ในพื้นที่ห่างไกลออกไปก็คือไม่ได้เป็นกิจการที่แบบนึกออกไหมคุณแบบมันไม่ได้เป็นแบบโหประจำจังหวัดที่ใหญ่โตขนาดนั้น คือมันเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดมีกิจการให้อยู่ได้ลักษณะนั้นนะแล้วก็มีครอบครัวเขาก็ยังอยู่กันหมดเลยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอในขณะที่แบบเหมือนกับกำลังเดินทางไปเนี่ยนะมิโดริก็รู้อีกว่าโอ้ตายแล้วฉันไว้ใจผู้ชายห่วยๆคนนี้ขออนุญาตนะคะใครที่แบบ ฟังแล้วแบบทำไมเราว่าผู้ชายทั้งเรื่องเลยอันนี้คือตามเนื้อเรื่องนะจ๊ะ เธอก็แบบรู้ความจริงว่านะคะคือจนไปลาออกจากงานแล้วจนตัดสินใจจะไปผู้ชายแล้วอ้าวผู้ชายยังไม่ได้บอกที่บ้านว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้คือเอามาด้วยนะคะ กลายว่าพอไปถึงที่บ้านก็ได้รับรู้ความเป็นจริงว่าอ่ะ พ่อของผู้ชายก็แบบไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยกับเรื่องราวที่จะแบบกลับมาทำไมอะไรแบบเนี้ยกลับมาเพราะว่าอ่ะไปไม่รอดแล้วสิท่านะคะก็คือโดนดูถูกดูหมิ่นสารพัดแล้วซ้ำร้ายตามเรื่องเลยก็คือว่าก็ไม่ได้รับให้มิโดริเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันกับผู้ชายนะคะมิโดริก็คือแบบ คือวิธีการพูดอะไรของคนญี่ปุ่นเขาคงดู soft เนาะแต่ว่าเขาคงแปลออกเองว่าแบบ ถ้างั้นฉันก็ต้องมีเหมือนหาที่ยืนของตัวเองเหมือนกันนะเธอก็แบบมีศักดิ์ศรีนะเพื่อนหญิงพลังหญิงสุดชีพนะเธอก็ไปหาที่อยู่อาศัยเองพร้อมกับทั้งนะคะ เหมือนกับพ่อของผู้ชายเนี่ยเขาก็แบบให้งานมาชิ้นหนึ่งคือเหมือนกับดูถูกเธอนิดนึงอะนะแต่ว่าเขาก็ให้งานจะบอกว่าเป็นงานก็ไม่เชิงแต่แบบถ้าจะให้ฉันดูว่าเธอเป็นคนได้เรื่องได้ราวเนี่ย ไปเก็บเจ้าหนี้ไปเก็บเงินนะจากลูกหนี้ให้หน่อยนะคือที่บ้านเขาเป็นเจ้าหนี้ เก็บเงินทีไรเก็บไม่ได้ทีของอีตาเนี่ยนะซึ่งเธอก็แบบอ่ะฉันโอเคค่ะจิตอาสาเพื่อพิสูจน์ให้ทราบว่าดิฉันเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะจ๊ะไม่ใช่แบบมาเล่นๆโอเคแต่เธอก็ย้ายไปอยู่ของเธอเองนะและในขณะที่ผู้ชายก็ทำงานของที่บ้านไป ไอตัวความสัมพันธ์ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มห่างกันเรื่อยนะคะแบบคือเห็นได้ชัดเลยว่าหญิงชายคู่นี้ตกลงมันก็เป็นแฟนกัน แล้วก็มีแฟนที่แบบไม่ได้เรื่องได้ราวใช่ไหมแต่พอมาอยู่ในที่ที่แบบสำหรับเรามันเป็นพื้นที่ปิดนะเพราะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนเขาก็ดูจะรู้จักกันหมดเมืองมันขนาดไม่ใหญ่อะ แต่กลายว่าความสัมพันธ์มันห่างไปเรื่อยเพราะว่าอยู่กันคนละที่ถึงแม้วงเล็บจะอยู่ในพื้นที่ใกล้กันนะผู้ชายก็เริ่มจะต้องมาทำงานหนักขึ้นเพราะว่าชีวิตนี้คงจะโดนแบบพ่ออันนี้มากเนาะ อ่ะสุดท้าย ก็กลายว่ามันก็มีความสัมพันธ์ที่แบบงงงวยทุกท่านคือในเรื่องเนี่ยพ่อก็อยากให้ลูกชายตัวเองเนี่ยนะซึ่งมีแฟนอยู่แล้วไปแต่งงานคนอื่นเถอะพ่อจะเลือกให้โอ้โหแบบปวดหัวไปหมดนะผู้หญิงก็ มิโดริเราก็มีความแบบอารมณ์นิดนึงแบบแต่ไม่ได้เยอะนะคะพอแบบน่ารักกรุบกริบว่าแบบมีความแบบหึงหวงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่โอเคสุดท้ายคนที่เธอจะต้องไปเก็บเงินเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นเหมือนกับเจ้าของสวนผึ้งนี่แหละนะก็มีอาชีพที่แบบจะต้องเก็บ แบบรังผึ้งขายผลิตภัณฑ์ที่มาจากผึ้งรวมทั้งน้ำผึ้งนะคะ สุดท้ายเธอเองจากผู้หญิงที่อยู่ในเมืองดีๆนะลาออกจากงานเนี่ย ก็ได้มาช่วยในเรื่องของกิจการสวนผึ้งคือจากเดิมเนี่ยมีสถานะไปเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละยังไม่ได้เป็นสะใภ้ด้วยเนาะไปทวงหนี้แต่ท้ายสุดเธอกลับรู้สึกว่าเฮ้ย มันนึกถึงน้ำผึ้งในสมัยที่เธอได้กินฟรีในสมัยนั้นแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเธอเธอก็เลยรู้สึกว่าเอาละฉันจะตั้งต้นชีวิตพร้อมกับขอให้ลูกหนี้คนนี้เป็นอาจารย์ฉันในการสอนเรื่องเกี่ยวกับกิจการร้านผึ้งให้หน่อย แล้วฉันก็จะทำให้ดีที่สุดนะให้มันรู้สึกว่าชีวิตฉันเปลี่ยนได้เพราะน้ำผึ้งหยดเดียวเนาะแล้วดูซิว่าชีวิตฉันจะไปต่ออย่างไรจากตรงนี้ ก็จริงๆใบ้ได้แค่นี้เพราะว่าโอ้จริงๆใบ้ได้แค่นี้ก็มาประมาณสักพักของเรื่องแล้วนะแต่ว่าเรื่องมันกลมกล่อมที่ทุกท่านก็จะแบบได้ยินได้ฟังเรื่องราวนะคะหรือได้อ่านแหล่งว่าง่ายๆผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำผึ้งแหมหวานปานน้ำผึ้งเดือน5เราก็จะค้นพบว่าในชุมชนแห่งนี้นะมันก็มีความแบบ มีวัยรุ่นอันธพาลมีเรื่องราวที่แบบไม่ใช่ว่าจะเรียบง่ายซะทีเดียวนะคือไม่นับเรื่องแบบในครอบครัวของตัวผู้ชายที่เป็นแฟนเธอนะที่แบบวุ่นวายพอแล้วแต่ว่ากิจการร้านผึ้งและการหางานในพื้นที่แบบปิดอย่างเงี้ยนะคะในต่างจังหวัดเนี่ย สำหรับเรารู้สึกว่ามันช่างยากเย็นเหลือเกินนะแต่ว่าเธอก็พยายามมิโดริเราก็คือแบบเฮือกสุดท้ายเพราะว่าจุดจุดหนึ่งที่ฟังดูน่าเศร้าก็คือว่าคือเธอทิ้งทุกอย่างในชีวิตในเมือง และจริงๆแล้วพูดกันตามตรงนะเธอเองก็พูดและนึกในใจตลอดว่า ถ้าเธอไม่สำเร็จที่นี่เธอก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเพราะเธอไม่มีที่ไปแล้วโอ้โหทุกท่านเพราะนั้นเรามาลุ้นกันว่าแม้แต่อย่างว่านะอาจจะจบแบบ happy ending ก็ได้ น้ำผึ้งหวานในวันนั้นเปลี่ยนชีวิตขมๆของฉันในวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปอย่าลืมไปติดตามอ่านกันได้ถ้าท่านฟังเรื่องจากเราแล้วสนใจก็ไปหาซื้อกันได้280 บาทสำหรับวันนี้เดียนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า